มาชู อีกทีนะคะคุณจับปิงหูค่ะ มาชู ปิงชูค่ะ
ไม่มันมีเจนิซ่ากับกีซ่าที่อียิปต์
อ๋อกีซ่าครับ
รู้แล้วว่า
ให้เฉียงตอบก่อน
หมดเวลาแล้วหนูขอโทษหนูขอโทษ
เสียงเราฉันทำอะไรช่วย
ยินดีด้วยนะครับได้คะแนนสักที
ก็อีกหนึ่งคะแนนก็ตามได้แล้วค่ะรีบหนีไปแล้วกัน เอเนจีมาโบนโบนเลยนะคะนะคะมาเลยค่ะล้อมเลยค่ะไปค่ะค่ะล้อมเลย
ตอนบ่ายมันก็จะเป็นอย่างงี้แล้วช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเออก็อาจจะมีแบบอากงอาการกันบ้างหลังกล้องก็จะไม่ไหวเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาขอต้อนรับน้องพลอยและเฉียงค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพลอยจากพิกกะพลอยนะคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราใช้ชีวิตกลางทะเลทรายอันไกลโพ้น แบกเป้เดินทางไป อินเดียเหนือ
เฉียงครับเฉียงเฉียง
เออ
เดี๋ยวนะไอเสียงเมื่อกี้มันมาจากไหน
เมื่อก่อนอะยูทูบเบอร์เราจะเห็นว่าทุกช่องจะต้องมีแบบชื่อเปิดรายการ
เริ่มมีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์หน่อย
ก็เลยหาไปเรื่อยๆก็เลยเป็นแบบ สวัสดีครับทุกคนเฉียงเฉียง ไปอยู่ไหนมา เฉียงกำลังจะนั่งรถไฟไปลาวครับ นี่จะเป็นการนั่งรถไฟชั้นหนึ่งครั้งแรกของเฉียงเพิ่งรู้ว่านั่งรถไฟจากสถานีบางซื่อไปเวียงจันทร์ประเทศลาวได้เลยซึ่งรำคาญมากทุกครั้ง
อ๋อซึ่งอย่างน้องพลอยเนี่ยจริงๆว่าเคยมาเหยียบตู้ซ่อนหมีแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาริโอมากับน้องพลอยครับเราจะมาโปรโมทหนังแต่พี่เขาบอกว่าธรรมดาไปก็เลยบอกให้เราเนี่ยมาสัมภาษณ์พี่ๆที่บริษัทปันโป
นอกจากนักแสดงแล้วก็คือยังเป็นแบบยูทูบเบอร์สาวด้วยอ่ะก็คือสองคนนี้ต้องบอกว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีในฐานะแบบยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวสองคนนี้เขาสนิทกันนะแม็กกี้กับเฉียงอ่ะ แบบเขารู้จักกันมาก่อนเขามีประวัติไหนเราไปรู้จักอะไรกันที่ไหนยังไงมานะ
หนึ่งสองสามพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอ เอฟ
เคยเข้า เอ เอฟ เจ็ดนะครับ รอบร้อยคน
แขกรับเชิญเป็นแบบยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวสองคนซึ่งแบบว่าโหผู้ติดตามเยอะมากคอนเทนต์สนุกมากนะคะสามารถแบบไปติดตามกันได้เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางไว้ให้ว่ามีช่องทางติดตามตรงไหนบ้างเนาะวันนี้แน่นอนว่ามาถึงตู้ซ่อนหมีต้องมาทำ challenge กับเรานะคะวันนี้จะเป็น challenge ท้าจับแกะสายท่องเที่ยวค่ะ
กติกาท้าจับแกะแต่ละข้อจะมีชุดคำทั้งหมด ห้า คำที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุผลตามที่โจทย์กำหนดไว้หลังจากได้ยินโจทย์ผู้เล่นสามารถแย่งกันกดกระดิ่งเพื่อตอบคำตอบที่คิดว่าเป็นแกะดำหรือมีความแตกต่างจากข้ออื่นๆได้แต่ละคนมีสิทธิ์ตอบได้หนึ่งครั้งในข้อนั้นๆถ้าตอบถูกจะได้หนึ่งคะแนนและถ้าบอกเหตุผลได้ถูกต้องตรงกับโจทย์ที่ตั้งไว้จะได้ไปอีกหนึ่งคะแนนหมายเหตุในหนึ่งข้ออาจมีคำตอบและเหตุผลในการเป็นแกะดำได้มากกว่าหนึ่งคำตอบผู้เล่นจะต้องคิดวิเคราะห์และทายใจทีมงานว่าจะเลือกคำตอบไหนและเหตุผลใดมาเป็นคำตอบสำหรับข้อนั้นๆให้ถูกต้อง
ขอ choice ดีนะคะ เพตรา ทัชมาฮาล พีระมิดแห่งกิซ่า
อยากตอบแล้วว่า
กำแพงเมืองจีนยังนะคะมือจับติ่งหูนะคะและ มาชู มาชู อีกทีนะคะมือจับติ่งหูค่ะยังพูดไม่จบนะคะยังพูดชื่อไม่จบมาชู ปิงชูค่ะ
โอ้ยง่ายมากเนี่ย
มึงแต่มันถูกหมดเลยนะ
มันมันจะมียุคเก่ายุคใหม่
ไม่มันคือยุคใหม่หมดเลย
ไม่
ไม่ไม่ไม่
เปล่า
ไม่ไม่มันมีอันนึง
มันมีอันนึงที่ไม่ใช่หรออันนึงเหรอ
เออมันใช่
น้องพลอยรู้อีกแล้ว
กิซ่าด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
กิซ่าเหรอกิซ่าชิ
ไม่มีกิซ่า
ไม่มันมีเชนกิซ่ากับกิซ่าที่อียิปต์
อ๋อกิซ่าครับ กิซ่าเพราะว่านอกนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ครับ
โอเคเลยตอบว่าพีระมิดแห่งกิซ่าเพราะว่าข้ออื่นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่แต่ว่าพีระมิดไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
และคำตอบพีระมิดแห่งกิซ่าเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
ถูก
เพตราอยู่จอร์แดน
ค่ะความสำคัญเป็นยังไง
อย่าถามเยอะ
ใช่กูไม่ได้รู้เลย
กำแพงเมืองจีนยังไม่เคยไปมาชูปิกชูอยู่ที่
เปรู
เปรู
ที่อยู่เขาเชื่อว่าเป็นของจักรวรรดิอินคา
อ่าเป็นแบบวัฒนธรรมอินคา
แล้วมาชูปิกชูไปยากที่สุดเลยนะ
เออโอเคเพตราอยู่ที่จอร์แดนนะคะก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นเมืองอารยธรรมเก่าแก่เนาะที่เขาจะเป็นแบบกลุ่มคนเร่ร่อนเนาะที่เขาสร้างไว้แล้วก็มีทัชมาฮาลนี่ก็จะเป็นอนุสรณ์แห่งความรักใช่ไหมที่ประเทศอินเดียพีระมิดแห่งกีซ่านี่เราก็รู้จักกันดีแบบของอียิปต์เนาะซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งเดียวที่อยู่ในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคเก่า
ใช่
อ่าและข้อนี้เฉียงได้ไปสองคะแนนค่ะ choice นะคะมีห้า choice เหมือนเดิมสเปน ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ฮ่องกงและญี่ปุ่นค่ะ
ผมตอบสเปน
เพราะว่า
เป็นหนึ่งใน
พี่รู้เหรอ
ใกล้ๆอเมริกา
รู้เหรอ
คิดว่านะ
อุ้ยทำไมรู้เร็ว
ใกล้อเมริกาเหรอคะ
ใช่ เอางี้สเปน เหตุผลคือผมชอบ
อ่า
เชื่อผมอย่าให้
ก็เหมือนเราแบบทิ้งคะแนนไปเลยแล้วกัน
อย่างน้อยถ้าผมตอบถูกผมก็ได้หนึ่งข้อ
โอเคนะคะ
ถ้าเกิดถูกขึ้นมาตลกนะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อ้าวอ้าวเหตุผลถ้าเกิดถูกขึ้นมาตลกนะ
แต่เหตุผล
ผิด
ผิด
บอกแล้ว
สี่คนยังมีสิทธิ์นะคะมือจับติ่งหูนะคะสเปนฝรั่งเศสอเมริกาฮ่องกงและญี่ปุ่นค่ะ
มันคือสเปน
ค่ะ
คิดว่าไม่ได้อยู่ภายใต้ของอังกฤษอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่อาณานิคมของประเทศอังกฤษนะคะ
ใช่
ซึ่งเหตุผลนี้นะคะเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
มันมีญี่ปุ่นไง
อเมริกา ฝรั่งเศสฮ่องกงญี่ปุ่นทั้งสี่ประเทศมีดิสนีย์แลนด์แต่สเปนไม่มีค่ะ
อันนี้เป็นไปได้ อันนี้เป็นไป
เหตุผลดูดีที่สุดตั้งแต่ตอบมา เป็นคำตอบที่ ซึ่งก็คือทุกที่ทุกที่มีหมดเลยฝรั่งเศสใช่ไหมมีดิสนีย์อเมริกามีดิสนีย์หลายแห่งด้วยใช่ไหมคะ ฮ่องกงก็มีญี่ปุ่นก็มีแต่ว่าสเปนไม่มี
กูเกือบโทรหาพี่ฟาโรสแล้ว
อุ้ย
แต่เสียดายไม่รู้จัก
ซึ่งอีกที่หนึ่งที่มีก็คือจีน
จีน
ใช่ป่ะเออและข้อนี้ข้อนี้ทีมได้หนึ่งคะแนนและแม็กกี้ได้หนึ่งคะแนน เรามาในประเทศกันบ้างนะคะมีทั้งหมดห้า choice ไม่ทวน choice เหมือนเดิมนะคะมือจับติ่งหูนะคะน่าน หนองคาย กระบี่ ระยองและกรุงเทพค่ะ
อุ้ยรู้แล้ว ขอตอบได้ไหมอ่ะรู้แล้วว่า
ให้เฉียงตอบก่อน
หมดเวลาแล้ว
ขอโทษขอโทษ
เสียงเราฉันทำอะไรช่วย
เออพี่เฉียงกดเร็วอ่ะ
หนองคาย
นั่นหนึ่งแมตช์
เพราะว่า
มีพญานาค
ไม่เคยไปไม่เคยไป
แรงมาก
ตอบว่าหนองคายเพราะเป็นจังหวัดเดียวที่เฉียงยังไม่เคยไป
เออ
เขาไป research มาแน่นอนเขาก็เลยตั้งคำถามนี้
เออก็
เออ
เขาไป research มาแน่นอนเขาก็เลย
เป็นคำตอบที่ ถูก อ้าวไม่ใช่หรอถูกอ้าวถูกอ้าวไม่ใช่หรอแต่เหตุผล
เห็นไหม นึกว่าเป็นกรุงเทพซะอีก
แต่เหตุผลไม่ใช่อยู่แล้วแน่นอน
จะไปใช่ได้ยังไงแล้ว
น่านหนองคายกระบี่ระยองกรุงเทพค่ะ
ไปก่อน
ให้เขาไปก่อนเลย
เหตุผลของผมหนองคายไม่มีทะเล
ไม่มีทะเลด้วยเหรอ
ทะเลกรุงเทพ
ไม่คิดไปไกลหนูมันลดอ่ะ
ผิดค่ะ
อ่ะเสียดายจังเลย อ่ะเสียดายจังเลย
ให้น้องพลอยก่อนนะ อ้าวแรงมากอันนี้
หนองคายเป็นประเทศเดี
เป็นจังหวัด
จังหวัดเดียวที่ติดกับต่างประเทศก็คือ
ติดชายแดน
ลาวใช่ติดชายแดน
ด้วยสาเหตุนี้เป็นเหตุผลที่ ผิดค่ะ
โอ๊ย หนูจะไม่รู้ไหม
เมื่อกี้กดแล้ว
อีกเหตุผลหนึ่งถ้ามันใช่นะไม่รู้
เอาดิเฮ้ย
มันเหมือนมันเคยอยู่จังหวัดหนึ่งแล้วมันโดนแยกออกมา
อ๋อ
อะไรบึงกาฬปะใช่มันโดนแยกออกมาหนูเคยฟังจากในมิสแกนเขาบอกว่าจังหวัดนี้โดนแยกออกมา
เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ หนองคายเขาอยู่ของเขามาตั้งนานแล้วค่ะ
และ หัวเราะเลยเหรอหัวเราะ
ถูกแล้ว
หนองคายเป็นจังหวัดที่
สนามบินไป
มันจะใช่หรอไม่มีสนามบินมันไม่น่า
ตอบ
อุ้ย
หนองคายไม่มีสนามบินปะ
เออไม่มีน่าจะน่าจะอุดรแล้วก็นั่งรถต่อไป
เออไปต่อ
อุบลอุดร
แต่กระบี่ก็ไม่มีสนามอ๋อกระบี่มีกระบี่มี
เอาเป็นเออนั่นแหละเหตุ
ตอบดิ
ไม่มีสนามบิน
ตอบดิ
ไม่มีสนามบิน
ตอบมาแล้วยืนยันคำตอบนะคะและเหตุผลนี้เนื่องจากหนองคายไม่มีสนามบินเป็นคำตอบที่ ถูก อุดรมีคือใกล้เคียงเนาะมีอุดรนครพนมอย่างเงี้ยมีแต่ว่าหนองคายไม่มีต้องนั่งรถต่อไป
ใช่นั่งรถจากอุดร
ยินดีด้วยนะครับได้คะแนนสักที
ก็อีกหนึ่งคะแนนก็ตามได้แล้วค่ะรีบหนีไปแล้วกัน
ทวนก่อนนะคะน่านมีสนามบินเนาะโอเคกระบี่มีสนามบินแน่นอนนะคะระยองก็คืออุตภเปาใช่ไหมแล้วก็กรุงเทพมีสนามบินแน่นอนส่วนหนองคายเป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีสนามบินนะคะ
ตอนแรกจะตอบกรุงเทพเพราะกรุงเทพไม่ใช่จังหวัด
ข้อนี้นะคะหนองคายและเหตุผลนี้นะคะเฉียงและบีได้ไปคนละหนึ่งคะแนนค่ะ ดูซิว่ารายชื่อหนังหรือว่าภาพยนตร์เหล่านี้ข้อไหนจะเป็นคำตอบของเราบ้างมีทั้งหมดห้าชื่อนะคะ One for the Road กุมภาพันธ์ หนีตามกาลิเลโอ พริกขี้หนูกับหมูแฮม เขาดาวค่ะ เฉียงค่ะ
หมูแฮม
พริกขี้หนูกับหมูแฮม
เพราะนอกนั้นถ่ายที่นิวยอร์กหมดเลย
ใช่หรอ
พริกขี้หนูกับหมูแฮมเพราะเรื่องอื่นถ่ายที่
นิวยอร์ก
ทั้งหมดนะคะและเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
มี One for the Road
ก็ One for the Road
แล้วก็กุมภาพันธ์คือเรื่องอะไรอ่ะ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ถ่ายที่นิวยอร์ก
แล้วก็ แล้วก็ ใครเล่นนะ
เขาคุยกันนะเราไปต่อเราตอบว่า
เขาดาว
ตอบว่าเขาดาวเพราะว่า
เขาดาวน่าจะถ่ายที่กรุงเทพ
อืมคิดว่าเป็นเขาดาวเพราะเป็นเรื่องเดียวที่ถ่ายที่กรุงเทพนะคะและเขาดาวเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เรื่องนั้นอะที่มิวมิวนิขาเล่นอะมิวนิขาเล่นอะกับกับนายอะเรื่องอะไรนะที่เขาพูดอะเมื่อกี้ เรื่องที่สองอะ
กาลิเลโอ
เออติดตามกาลิเลโอด้วย
น่าจะแนวแนวเนี้ยต่างประเทศอะ
ไอ้ ไอ้ ตามกาลิเลโอและไกลมาถ่ายไม่ใช่ถ่ายที่อเมริกา
อุ้ยแรงมากแรงมาก แรงมาก
ไม่รู้
ก็มีสิทธิ์นะคะใช่เพราะว่าการมาโดดอะไรนิวยอร์กแล้ว
เรื่องเดียวอ่ะหนีตามกาลิเลโอ
แต่คิดว่าเรื่องอื่นน่าจะถ่ายที่
อเมริกาเออก็มีสิทธิ์
และหนีตามกาลิเลโอ
ชอยไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
เป็นคำตอบที่
ผลถูกไหมป่ะคะ
ถูกด้วย เพราะเรื่องทุกเรื่องถ่ายที่อเมริกาหมดเลยยกเว้นหนีตามกาลิเลโอ
ฉันควรจะตอบ
ถูก เห็นไหมล่ะ
ก็คือหนีตามกาลิเลโอเขาไปลอนดอนใช่ไหมเออเราก็ไปฝรั่งเศสแล้วก็ไปอิตาลีอ่าแล้วก็มีถ่ายทุกเรื่องก็มีถ่ายที่ประเทศไทยหมดแต่ว่าเนื้อเรื่องอื่นๆหมดเลย One for the Road ก็มีไปถ่ายที่อเมริกา
อ่าใช่
ใช่ไหมแล้วก็เอ่อกุมภาพันธ์นี่ไปนิวยอร์กแน่นอนเรื่องแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่นั่นที่ขี้หนูกับหมูแฮมถ่ายที่อเมริกาแต่ว่าเป็นซานฟรานเขาดาวก็คือเป็นเรื่องที่ไทม์สแควร์เลยตอนที่มันจะเป็นคืนเขาดาว
อ๋อถ่ายที่นั่น
เนาะก็คือคำตอบหนีตามกาลิเลโอเพราะเป็นเรื่องเดียวที่ถ่ายในยุโรปข้อนี้ถูกต้องได้ไปสองคะแนนค่ะ
ไม่น่ายากจริง
มีห้า choice เหมือนเดิมนะคะฟังนะคะยะลา อุดรธานี แพร่ สระแก้ว
ปล่อยหูแล้ว
และระนองค่ะ
โอ้โหจังหวัดยากๆนั้นเลยอ่ะ
ยะลาค่ะเพราะว่าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เฮ้ยอาจจะถูกเลยจริง
มันจะง่ายขนาดไหนเหรอพี่ใบโอ้
กูเห็นพี่เขาขำกูว่าไม่ใช่
มันก็มีสิทธิ์นะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอะไรบ้างคะ
ระนองระยองยะลา
ยะลาปัตตานีนราธิวาส
ระนองระยองยะลา
อ๋อยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ย
ยะลาเป็นคำตอบที่
โคตรแสดงเลย
ผิดค่ะ
อุ้ย
เอาหัวหรอ
ระนอง
อ้าวทำไม
เพราะว่าไม่ติดไม่ติดไม่ติดพื้นที่
เอาอีกแล้ว
ไม่ติดคอเออไม่ติดคอ
เพื่อนบ้านเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
ระนอง
อ๋อระนองเพราะว่าไม่ติดไม่ติดเพื่อนบ้าน
ตอบว่าระนองเพราะว่าไม่มีพรมแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านและระนองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ทำไมจะกดเลย
เหตุผลไม่ตรงค่ะ
ว้าวว้าวว้าว แดนยะลามีทะเลปะวะอยู่ใต้อะ
ระนองมีทะเล
ยะลาต้องมีทะเลอยู่ใต้อะอันดามันอะไรอย่างเงี้ยเอาไปแล้วเป็นจังหวัดเดียวที่เป็นที่มีทะเล
อ่าเลยตอบมาว่าระนองเพราะเป็นจังหวัดเดียวที่มีทะเลแต่ที่เหลือ
อาจจะไม่มี
ไม่ติดทะเลเลย
ผมตอบต่อนะผมตอบต่อ
อยากตอบเราตบนะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ยะลาเป็นจังหวัดเดียวในภาคใต้ที่ไม่ติดกับทะเล
เห็นไหมล่ะหนูบอกแล้ว
ยะลาอยู่ทางภาคใต้คนจะคิดว่าจังหวัดทางภาคใต้ติดทะเลเกือบหมดแต่ยะลาเป็นจังหวัดเดียวในภาคใต้ที่ไม่ติด
ใช่
ทะเลซึ่งแน่นอนนะคะอุดรธานีไม่มีทะเล
ไม่มีแน่นอน
แพร่ไม่มีทะเลเนาะสระแก้วไม่มีทะเลแต่ระนองมีทะเลเป็นพรมแดนที่สามารถไปประเทศเพื่อนบ้านได้ก็คือพม่า
อ๋ออันนี้เบิกเนตรมากเลยอะ
ที่เขาจะมี
ยะลาไม่มีทะเล
หัวใจมรกตอะไรกันที่เขาไปเที่ยวกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะและข้อนี้ดีนและพลอยได้กันไปคนละหนึ่งคะแนนค่ะ
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
อะไรอ่ะ
ได้หนึ่ง มาเลย
ห้า choice เหมือนเดิมนะคะ Dead Sea
ทะเลเหรอ
เทือกเขาฮิมาลัย Grand Canyon เลลาดักและเกาะโคโมโดค่ะ B ค่ะ
Dead Sea
เพราะว่า
เป็นทะเลอย่างเดียว
เออใช่ถ้าตอบง่าย
ไม่หนูไม่รู้จักเลยนะหนูรู้จักแค่เทือกเขาแล้วก็อะไรนะหิมาลัยเลยน่ะก็เลยคิดว่ามันเป็น Dead Sea
โอเคเลยตอบว่า Dead Sea เพราะเป็นสถานที่เดียวที่เป็น
ทะเล
นะคะ
มันจัง
Dead Sea เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะอย่างค่ะ
แกรนด์แคนยอนครับ เพราะเป็นที่เดียวที่ไม่มีน้ำ
เออใช่
น้องพลอยจริงปะคะ
ใช่ใช่
เลยตอบว่าแกรนด์แคนยอนเนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเดียวที่ไม่มีแหล่งน้ำแกรนด์แคนยอน
เหมือเว้ย
เป็นคำตอบที่
ผิด
ถูกเหตุผลผิด
ลองหนึ่ง
สิทธิ์ยังเป็นของคนที่เหลือนะคะสำหรับในการตอบเหตุผลนะคะบีไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ
หรือว่ามัน
น้องพลอยน้องพลอยจะ
เป็นที่เดียวที่ได้รับยูเนสโกไม่ใช่ ไม่รู้
โอ้ก็จริงนะ
เออเออ
อีกอันหนึง
แกรนด์แคนยอนเพราะว่ายูเนสโกอันเดียว
อ่าเป็นเป็นสถานที่เดียวที่ได้รับ
ยูเนสโก
ยูเนสโกนะ
ถูกกันแล้วนะ
คะเป็นมรดกโลกอะไรอย่างนี้เนาะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ฉันไม่รู้แล้วฉันไม่รู้แล้ว
เอาเลยเหลือแต่คนฉลาดแล้ว
ไม่ใช่กูแต่ช่วยพี่ฮิมแรงมากก็คือแบบ
แกรนด์แคนยอนครับเพราะว่าน้ำจืด
และแกรนด์แคนยอนเนื่องจากสถานที่แห่งนั้นไม่มีน้ำเค็ม
พี่แม็กแพ้เลยนะถ้าเขา
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ทุกคน
ต่อไปมีหลายที่ป่ะ
มันไม่ยากขนาดนั้นดูดีๆดูดี
เป็นอันเดียวที่อยู่ในไทยค่ะ
มีในไทย
มีในไทยชื่อมันเยอะ
ๆแกรนด์แคนยอนมีทุกที่ทั่วโลก
งั้นจะได้ตอบมาถ้ำไหมล่ะเอามาถ้ำไหมเชื่อเพื่อนวันนี้เรามาด้วยกันมันมีถ้ำ
เออเป็นที่เดียวที่มีถ้ำและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
คำตอบคืออยู่ที่ไทยด้วย
คำตอบแกรนด์แคนยอนถูกแล้วเนาะสาเหตุหรือเหตุผลของข้อนี้คือเป็นสถานที่เดียวที่ไม่ได้อยู่ในทวีปเอเชีย
โอ้ยใครจะไปรู้
จริง
เดซี่อยู่จอร์แดนกับอิสราเอล
แกรนด์แคนยอนก็คือตัวที่เป็นแบบ national park ที่ยิ่งใหญ่ก่อนที่จะถูกเคลมไปเป็นของที่อื่นๆทั่วไปก็คืออยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนาะอาริโซนาแล้วก็เลลาดักอยู่ที่อินเดียใช่ไหมคะว่าโคโมโดอยู่ที่อินโดนีเซียค่ะ
แต่แกรนด์แคนยอนมีที่เชียงใหม่นะครับ
โคโมโดนี่หมายถึงมังกรเหรอพี่
มันเป็นเกาะที่เป็นที่อยู่ของโคโมโดนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ข้อนี้เฉียงได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ challenge นี้ได้พาไปเที่ยวหลายที่เลยถามความรู้สึก guest ของเราก่อนเป็นยังไงบ้างที่มาท้าจับแกะเออ
สนุกดีเหมือนแบบว่าได้คิดวิเคราะห์ทำข้อสอบ
เฉียงรู้สึกว่าเฉียงโชว์ด้านที่ นิสัยไม่ดีออกมา
ไม่ไม่ใจจอย
เราอยู่กับเพื่อนเราก็เป็นแบบนี้แหละเออจอยจอย
หมดกันเลยอุตส่าห์คลิปลุกความแบบน่ารักมา
ดีใจที่ได้เจอแล้วก็
ดีใจเหมือนกัน
อุ้ย สิบปีปะสิบปี
ตอนที่แม็กกี้ยังไม่ได้ยกหน้าใหม่
อ้างได้ค่ะแหม ข้างหน้าเลยนะเราอ่ะ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าส่วนตัวหนูชอบหมวดท่องเที่ยวมากอยู่แล้ววันนี้แบบชอบมากแม้แม้จะได้คะแนนน้อยก็ตามก็ชอบแล้วก็ที่จะให้ร่วมงานกับทั้งคู่เลยนะคะเออ
ใจมากเลยเหมือนกัน
สนุกสนุกแล้วก็เขามีความรู้ที่สุดเลยฮะ
เออเนาะ
มันเราได้ความรู้บางอย่างจากเขา
นอกเหนือจากแบบรายการท่องเที่ยวอยากฝากไหมคะ
ฝากฝากดูหนังแล้วกันมันก็รักโพสลบลืมนะคะใน Netflix ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่ ไม่ก่อนเราจะได้ปล่อยหรือเปล่า
ของเฉียงค่ะ
มีหนังครับเรื่อง Magic Seed เป็นพระเอก ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าโรงที่กรุงเทพไหมแต่ว่าเข้าโรงที่จังหวัดบุรีรัมย์สิบสี่กุมภาพันธ์นี้แล้วก็น่าจะลงออนไลน์แล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเป็นตัวร้าย
ว้าย
เล่นกับพี่มิวสุประสิทธิ์แล้วก็พี่ออมสุชา
ว้าว
แต่เราเป็นตัวร้ายเลยเหรอ
เป็นหนังเกี่ยวกับเกมอ่ะ
อ๋อแล้วก็ไปติดตามที่ช่องของทั้งพี่เจ้าพลอยแล้วก็เฉียงไปอยู่ไหนมาได้นะคะ
แล้วก็ฝากรายการตู้ซ่อนหมีด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ด้วยนะครับ
เย้
อยากเล่นซีรีส์วายมากเลย
นั่นเล่นคู่กับพี่แม็กไหม เล่นคู่กับพี่แม็กไปซีรีส์
เล่นคู่กับแม็ก
อุ้ย
เบียร์เหรอ
ใช่
เบียนนะ
เออ
ไม่รู้จะไม่รู้จะยังไงเลยใช่ไหมบอลนะคะใครที่ดูอยู่ผู้จัดคนไหนที่มาดูแล้วก็เห็นคลิปนี้นะคะสามารถติดต่อเฉียงได้นะคะ
ทุกคนด้วยนะ
เออ
เล่นซีรีส์วายก็คือไม่ได้มีคู่นะเล่นเป็นตัวร้าย
เล่นเป็นตัวร้าย